กีฬาชายหาดครับผม วอลเลย์บอลชายหาดครับ นครราชสีมาเจอขอนแก่นครับผม ขอนแก่นน่าจะหันหลังมาให้ผม นัดชิงครับผม เจออีกแล้วครับ ขอนแก่นครับผมขอนแก่นเข้าชิง ขอนแก่นทุบ ขอนแก่นทำไง ทุบ โคราชยอดหลังครับผม ขอนแก่นครับขอนแก่นชุดดำครับผมโคราชฝั่งนู้นแล้วครับ ชุดสีชมพูดำครับ ขอนแก่นครับ โอ้ ขอนแก่นเสิร์ฟไม่ข้ามครับ วอลเลย์บอลชายหาดครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่39สุรินทร์เกมครับ เทคโนราชมงคล อีสานครับผม เทคโนสุรินทร์ครับผมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทคโนครับสุรินทร์ครับ เจ้าของพื้นที่ครับ ขอนแก่นโคราชมาเหนียวแน่นครับผมโคราช
พี่เกต พี่เกตมายืนในตรงนี้เนี่ย
เอาครับผม มาไม่ทันฟุตซอลเดี๋ยวเข้าไปดูฟุตซอลครึ่งแรกเสมอกันอยู่ครับ บุรีรัมย์เจอขอนแก่นฮะข้างในครับเดี๋ยวไป ดูฟุตซอลครับผมถ่าย ฟุตบอลชายหาดกันครับผมบอลเล่ชายหาด ขอนแก่นเสิร์ฟครับ เซตแรกขอนแก่นชนะครับผม 21-12 ครับ ขอนแก่นฝั่งนู้นโคราชฝั่งนี้ผมโคราช สูง ดำหมดแล้วครับนักกีฬา ชายหาด สีสันข้างทาง <laughs> สีสันข้างสนามกองเชียร์ กินไปด้วยเชียร์ไปด้วย
นี่ยังที่บอกเฮ็ดเอามาเฮ็ดหมดเลย
โคราช
ไปเบิ่งว่าจะใส่
โอ้โห โคราชขึ้นขยมครับ อ้าวคนเดียวก็เชียร์ได้ครับ
อังเปาสู้สู้อังเปาสู้สู้
5-4 ครับ ขอนแก่นขึ้นนำครับขอนแก่นเสิร์ฟครับ
อันนี้พี่ซื้อมาใหม่
ขอนแก่น
อันนั้นอร่อยมากเลย ติดใจ
โคราชครับ
ได้ได้พี่แก้มได้
ขอนแก่น บล็อก ใครฟาวฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้ ยืมคนภาคได้ไหมคะ
<laughs> หนูก็พากเองดิ <laughs> หนูก็พากไปด้วยพูดไปด้วยทำยังไงอะไรยังไง
5-9ค่ะ
ไม่เป็นไร
โคราชเสิร์ฟครับ ขอนแก่นยกและขอนแก่นยกเรียบร้อยผม
คนเดียวนะนี่ คนเดียว
เดี๋ยวเข้าไปดูครับเซตนี้น่าจะจบครับจบด้วย ไม่มีดีกาครับผมสวยงามครับเข้าจุดเกรงใจของโคราช กองเชียร์มาเป็นร้อย นั่งกินข้าวอยู่กองเชียร์ นี่เรียบร้อยครับลูกนี้ กองเชียร์ผม มาทั้งจังหวัดขอนแก่น
ไปพักผ่อนเถอะ
วันสุดท้ายเลยครับ ลงครับ แตกเลยครับ ทรายกระเด็นกระดอนแล้วฮะ พรุ่งนี้ลงครับ
เขาต้องเชียร์
เปลี่ยนข้างครับ
ให้มันสุดใจจ้า
บรรยากาศ วันนี้วันพุธครับผมพุธที่ 20 ครับวันสุดท้ายครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 20 ครับ รอบหน้าปีหน้าเจอกันที่ไหนครับ ยังไม่รู้ <laughs> ใครเป็นเจ้าภาพแต่ปีนี้สุรินทร์เป็นเจ้าภาพครับ ทำไงบล็อก
ได้
ทัน
ดูจับได้
ยก
เก็บเป็นเดือน
ทุบ โอ้ยกดไม่ลงครับ
โทรศัพท์ข้างอ่ะไปส่ง
กดไม่ลง ขอนแก่นกดไม่ลงครับ
แล้วก็เลยโดนจับได้ถ้ามันส่งอ่ะมันมีพิรุธกันก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าไปส่ง
ขอนแก่นโคราชเสิร์ฟมาผมโอ้โหยอดครับ สวยงามครับ 7-8 ครับ
เออ
นครราชสีมา ตามอยู่ครับ โคราชเสิร์ฟครับผม ขอนแก่นยก
หัวมันมี
ขอนแก่นชงมาแล้วทำไงล้น
ทำผมบอกให้ไหมเอาไหม
โอ้โหทัน ไอ้ดิไปดิไปดิไปโอ้โหฝีสวย
9-7
ลงครับ
ได้ได้
ลงสวยครับ ตรงนี้หาพื้นที่สามเหลี่ยมเลยครับ
8ขอนแก่น9ถ้าแววไหม
นัดชิงครับผมชิง นี่ เอาไง ข้ามอ้าวสวยงามครับผม สายตา ไม่ไหวแล้วเดินขาลากแล้ว10 วัน ขอนแก่นครับขอนแก่น เอา ลงเหรอ โดนเส้นนิดนึงเนาะปลายเส้นโดนเส้นนิดนึงเส้นกระดอน ปลายเส้น กรรมการอยู่ใกล้เขาจะมองเห็นฮะ เราอยู่ไกล โอ้โห
เดี๋ยวตามเลย
เอาดิ ชิงทิพย์
อีทไหม กินไหม พี่ซิ
ขอนแก่นเสิร์ฟครับ ขอนแก่นเสิร์ฟไม่ข้ามครับผม
ได้ได้แววยิ้มแน่
มันร้อนหมด ตัวดำหมดแล้ว ขอนแก่นขึ้นนำครับ 11-10 ครับ
เย่แกหน่อย
เซตที่2ครับจะถึงดีกาไหมครับ บรรยากาศ
เอ้ยเบาดีอ่ะ
บรรยากาศครับในสนาม ได้อยู่ประมาณ10 นาทีครับผมเดี๋ยวไปดูฟุตซอลนัดชิงครับผมบุรีรัมย์
10 ต่อ 11
0-0 อยู่ น่าจะดูครึ่งหลังได้ครับบรรยากาศ ฟุตบอลชายหาดครับวอลเลย์บอลชายหาดสุรินทร์ก็มีชายหาดครับเทคโนครับ มหาวิทยาลัย
ได้
เทคโนราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชมงคลครับ เกษตรต้องมาเรียนที่นี่ครับ คณะเกษตรเทคโนโลยีการจัดการครับผม เกษตร มีหม่อนไหมมี พืช ศาสตร์ มีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ครับผมลง สวยงาม <laughs> มาทั้งอำเภอ มาทั้งอำเภอค่ะขอนแก่น
เขาเพิ่งเห็นเบนเขาไปวิ่งแล้วก็ไปไหนกันนี่แหละ
ยก โอ้โห
ได้พี่ได้เอาไหม
เลิศแค่ได้เอา
ได้ได้ได้มาแล้ว
โคราชเสิร์ฟครับ
ได้นะ
โคราชเสิร์ฟ ขอนแก่นทำไงหาที่
ใครอ่ะ
โอ้โหลงครับ
แล้วเปิดด้วยนะ
12-12 ครับ
ทุกอย่างมัน
เรียบร้อยลูกนี้ ลงครับ
เปาอย่ายุ่ง
เออ
นู่นไปส่งน้ำกับ
เอาวันสุดท้ายแล้วครับวันนี้20 ธันวาครับ
รถได้รถมาก
เอาครับแรงดีครับแรงดีไม่ตก วันสุดท้ายสุรินทร์เกมครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศวอลเลย์บอลชายหาด เทคโนสุรินทร์ครับผม โอ้โหเรียบร้อยผม 13-13 ครับ 14-13 ครับ
มันสนุกอ่ะจ๊ะเพราะพี่ปวดหัวเราอีก
เอา
เอาไปเอาไป
เปลี่ยนข้างครับ 14-14 ครับ กองเชียร์มาทั้งอำเภอครับ
โอ้ยครูแอน
ขอนแก่นครับขอนแก่นเสิร์ฟ ขอนแก่นเสิร์ฟ เฮ้ยโคราชเสิร์ฟขอนแก่น ขึ้นไม่ได้ผม
ทำไมเจ้า
ได้เบล
ขึ้นผิดจังหวะครับ
14 เท่า
โค้ชบนแล้ว ยก
มั่นใจแล้วมั่นใจ
เอาดิ ข้ามเล่นง่ายๆ ไม่เหลือ เหลือเว้ย ยก
ตี
คนนี้ ทวบ ทุบเลย 15-15 ครับ
เท่าจ้ะ สวยมาก แก้มเสิร์ฟ
ได้ไม่ได้คือเปล่า
นี่นะนิดเดียว
เดี๋ยวเข้าไปดูฟุตซอลครับจบคู่นี้ก่อน โอ้
ได้พี่ได้เอาไหมเอาไหม
จะถึงดีกาไหมครับ
พี่เฟรม พี่เฟรม พี่เฟรม
เอา
เลิศ ได้จ้าแหววได้จ้าแหวว
พี่ติ๊บคำกระชานะจ๊ะ
ได้จ้า สวย
โอ้ยลูกนี้เต็มไม้เต็มมือครับ
โคราช17 ได้มาบอลแรกบอลแรกมั่นใจ
อังคณาสู้
วังคณาอะไร ไปเอาชื่อใครมา
อือหือ
เกมได้ชาเกม อีบ้า
หลังว่าง หลังว่าง
สู้ตายสู้ตาย
17-17ครับ เอาให้จบไล่ให้จบ
เท่าค่ะ
เหนียวไว้ เอาทำไมล่ะเอาไว้ทำไม มาทั้งอำเภอครับ <laughs> อำเภอบ้านไผ่เมืองพลมาทั้งอำเภอ
ดาด้า
ร้อยเอ็ดแล้วร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดไปถึงไหนแล้ว
101รอบสี่ชิงที่สามครับ
อ๋อชิงที่สาม บรรยากาศประมาณนี้ผมเอามาฝาก
อบต.